เพราะว่าเพิ่นมาอยู่นำผมนี่หา ปีหกปี
ครับผม
มีผู้สาวไปอยู่นำบ้านผู้สาว
อยู่ที่ก้นกุฏิ
กำลังหาเงินแต่งงานแต่จักสิมีเงินแต่งเขาหรือบ่
หัว
จะมา เอ่อเพิ่นมาอยู่นี่กับอาจารย์ต้น กับหมอจกสลากได้มื้อนี้ก็
อืม <laughs>
อาจารย์ต้นจนนักสิเรียนบ่นึกว่ามันสิถือ
ครับ
ขออ่าน
บ่ได้เตรียมกัน
บ่ได้เตรียมเลยครับพี่น้อง
มือพิณทุกคน หนึ่งอย่าลืมตัว สองอย่าตัดน้ำโพท่านเจ้าของ กออยู่ไสต้องไปหามัน หน่อไม้มันอยู่ในกอเราก็ต้องไปหาในกอ มันโมเมนอยู่คืออยากเป็นหน่อไม้มันก็ขึ้นมาโมเมนมันต้องมีกอมีเรา คือเว้าแน่นี่คือเฮาต้อง อยู่น้ำกอใด เฮาเคยได้กินน้ำกอใดเฮาก็ไปกอ มือพิณอย่าลืมศาสตร์อย่าลืมตัวเอง อย่าลืมเจ้าของ อย่าเว้าออกมาให้ได้ยินคือเคยได้ยินมา แต่บ่เอ่ยชื่อ เป็นมาจังซั่นจังซี่ ก็บ่อยากให้อ้างชื่อหรอกแต่มันมัน มันเหลือเกินบางคน ผมบ่ได้ย่างที่ไรผมก็ไปเงี้ยเพิ่มเติมมาไปจากเขาไปเท่านั้นก็พอ พ่อก็บ่ให้ว่าหลวงหลายขนาด
อืม
พ่อก็บ่ได้ หากินน้ำซื้อปานนั้น เฮาผลงานเฮามีพยายาม สมมุติว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี่ มันแซ่บเขาก็ไปกินอีก เที่ยวรุ่นมากเขาก็ไปกินอีก ขนาดเขาใช้ไก่กองตัวละห้าบาท พระเอกหนังขายอยู่ในโทรทัศน์มือหนึ่งพ่อเว้ย คนหนึ่งยังไม่กินน้ำหอเลย อยู่บนดินกับบ่อึด แต่มันมันมันมีบนบนปัญจาลิโจรอยู่ มือพิณนี่กัน เอาไว้ดีไล่นั่นนี่ไล่ทั้งนั้นนี่ไม่ต้องบอกเพราะว่าพอเป็นมาเบิดผู้ไทยจังหวัดผู้ไทย ทั้งคนมานี่ก็ ถาม ถามปัญญานอนบางคนพอก็ตอบไปปัญญานอน บัดเวลาเล่นเซรั่มก่อนเล่นยังไง เจ้ายังเฮียนบ่จบ พ่อบอกไปเจ้ายังเฮียนบ่จบ เล่นเซรั่มก่อนคือจมวนบ่แค้นเข้ามาก่อนเข้าสมัยเทพอเทแม่พอไปเอามือกายห่านฟังมาล่ำอยู่
อืม
ก่อนเขาสิมาล่ำก่อนให้พ่อให้แม่แห้งงานกองกฐิน
ครับ
เพิ่นเฮ็ดหยังก่อนแค้นมากเป่าเลย แดนที่แลนแดนแลนแดนแลนบาดนี้ก็จะมาล่ำมาขึ้นโอไซโอไซกับมารับทั้งสัน
อืม
ทั้งลำก่อนทั้งสันกับมาดอง
ครับ
กับมาเตย
ครับ
คู่มือ อาจังมาพอเอาหลอกแบบมาอันเป็นมาไล่ อ่า ล่ำเตยเตยสามจังหวะ
เตยสามจังหวะ
ธรรมดามันจังหวะเดียว
อืม
สามลาย
มันสามไล่
แต่เตยสามลายเนาะ
เพิ่นเพิ่นเว้ากลับท่า
เออครับทาง
อ่า
เอาเอานี่นะพี่น้องมื้อนี้
เป่าโต๊ด
พยายาม
ครับ
อันนี้อย่าลืมเจ้าของ ผมพอได้กินได้อยากเป็นมือรอ ด้วยความสัตย์ซื่อ แล้วแต่ไปเสีย
ครับ
มาสองปีหนึ่งสี่ของคน เมื่อซื่อ
ครับ
โอ้จักซื้อขนมมาซื้ออยากไปกินเลยนี่บ่แม่นอยากขนมหรอกขนมนี่ยังพอบ่บ่อยาก
ครับ
คือ ของฝากมันบ่แม่นธรรมดา ซ้ำต่ออายุเฮาเป็นเป็นโยชน์หนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
มือพินนี่กันไปลืมตาจะแสดงว่า คือชื่อพินไปบางคนก็บ่ดี
ครับ
ถ้าไปบ่ดีแน่เอาส่งขึ้นมา เสียไว้ถ้าดี เสียไว้ผู้ใหญ่ก็จะดี แต่มื้อนี้มีผู้ดวงดีเห็นเห็นเลยมื้อนี้
เน้นเน้นเลย
อาจารย์ต้นจน
คนคิงลูกคนคิงลูกครับ
จนคำว่า สวัสดีครับทุกผู้ทุกคนจะเริ่มเงี้ยงเลี้ยงเดียว
ผม
ผมสิอยู่ไปอีกแค่ร้อยปีสาธุมันไม่ได้ร้อยปีเนี่ย โอ้ยย่ำ ผ้าขาวดินตำอยู่แม่
ครับผมพอต้องใช้ท่องต้นแล้วก็สุภกิจผู้ม้ามีก็ท่องเด่นขอลาพี่น้องมาท่านนี้ครับพี่น้องครับ
สวัสดี